เริ่มต้นเราก็วาดเค้กแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็วาดถ้วย ต่อไปลากลายของถ้วยลงมานะคะ แล้วก็สร้าง layer ขึ้นใหม่เพื่อเพิ่มตัวเชอร์รี่ให้มันเป็นพื้นที่ปิดนะคะ เสร็จแล้วลบในส่วนของเค้กนะคะ เปิด layer ยุบเข้าด้วยกัน Reference เปิด layer ใหม่เอามาไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ลากสีลงมาเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจ Ginkean Studio ด้วยนะคะ หลังจากนั้นเปิด layer ไว้นะคะ แล้วก็ Clipping Mask เปลี่ยนเป็น Soft Light เพื่อที่จะลงแสงและเงานะคะ เราจะเริ่มลงที่เงาก่อน เงาเชอรี่นะคะ เงาของเค้กนะคะ เสร็จแล้วเปิดอีก layer หนึ่งนะคะ Clipping Mask เปลี่ยนเป็น Soft Light ค่ะ เลือกสีขาว ทำเป็นแสงค่ะ ใส่แสงที่ขอบด้านข้างนะคะ เพิ่มความปุ๊กปิ๊ก เพิ่มความขยุกขยุย แล้วก็ไปที่ layer เส้น Alpha Lock นะคะ ไปเลือกสีที่เราจะใช้ตัดเส้นนะคะ เลือกแล้วก็ Fill Layer ค่ะ